อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ พามาที่ Don Giovanni เป็นร้านอาหารอิตาเลียนคลาสสิก อยู่ที่ชั้น Lobby โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลลาดพร้าว เมนูที่ต้องกินคือประเภทเส้น ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้วองโกเล่ หอมกรุ่นละมุน ด้วยน้ำมันมะกอก และหอยลายฝรั่งเศส หรือลิงกวินี่พอร์โตฟิโนเส้นลิงกวินี่ผัดกับมอสซาเรลล่า ตามด้วยรีซอตโต้ที่คลุกกับมะเขือเทศเชอรี่แดงเหลือง อีกเมนูแนะนำเป็นแอตแลนติกแซลมอนเคียงคู่กับซอส ล็อบสเตอร์วานิลา จะเลิศขนาดไหน ตามคุณหรีดไปเลยครับ
และวันนี้ผู้ที่สำคัญอยู่กับเราถึงสองท่านเลย ท่านแรกแน่นอนค่ะ ก็ต้องเป็นเชฟค่ะ เชฟสเตฟานโน ซาดิเนลลี่นะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และท่านที่สองนะคะ เป็นผู้จัดการห้องอาหารค่ะ คุณวรรณาไม้น่วมนาจ๋าสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Don Giovanni ของเราเป็นร้านอาหารอิตาเลียนสไตล์ไหนจ๊ะ
ของเรานะคะเป็นสไตล์อิตาเลียนคลาสสิกนะคะ จะมีอาหารทุกภาคเลยค่ะ ทั้งเหนือกลางใต้ของอิตาลีเลยค่ะเชฟสเตฟานโนนะคะจะมาจากมิลานเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม เริ่มมาตั้งแต่ทุกคนมาถึงต้องทานขนมปัง
ขนมปังนะคะทำสดๆทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ เมนูแรกที่ต้องรับประทาน
สปาเกตตี้วองกุเล่ค่ะตัวนี้นะคะขึ้นชื่อของเรามากเลยค่ะเชฟจะคัดสรรหอยลายจากฝรั่งเศสนะคะพร้อมกับน้ำสต๊อกหอยลายนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็พิถีพิถันในการปรุงรสมากๆเชียวค่ะ
เชฟสเตฟานโนคะ ต่อมาของเรา ลิงกุยนี่ของ
Linguine Portofino, we call it.
How special?
The special, we use uh, fresh shrimps to do this with a little bit of garlic, chili and onion. Then we saute with wine wine, and then we had uh, some cream, fresh tomato sauce, and in the end a little bit of rocket.
ค่ะ เอาละค่ะ ต่อจากลิงกุยนี่
This one is a risotto with a fresh tomato, basil, and a smoked cheese, the scamorza cheese.
อืม How special of your risotto?
Here we use also two kinds of tomatoes, yellow and the red, fresh buffalo smoked cheese, white wine, and Parmesan cheese.
ต่อจากนั้นไปสู่แซลมอน
Then we have a salmon with a potato crust, with a sauté champignon mushroom and lobster vanilla sauce.
ค่ะ Why you have to use Atlantic salmon?
Is more uh, flavor and the meat is more firm
อืม
compared to the other salmon.
และวันนี้นะคะหลีก็ต้องขอการันตีความอร่อยนะคะ เริ่มกันตั้งแต่เมนูสปาเกตตี้วองโกเล่ ลิงกวินี่พอร์โตฟิโนที่ Don Giovanni เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ห้องอาหาร Don Giovanni ตั้งอยู่ภายในโรงแรมเเซ็นทาราแกรนด์ แอทเซ็นทรัล พลาซ่าลาดพร้าว ชั้น Lobby ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ห้องอาหารอิตาเลียน Don Giovanni นะคะ มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส บ้างคะ
สำหรับลูกค้า เอ เอ เอส นะคะ รับประทานอาหาร ห้าร้อย บาทขึ้นไป รับฟรีเลยค่ะ อาหารพิเศษประจำเดือน หนึ่ง จานนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีช่อง สาม และกด สามสิบสาม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ